คำว่าอดทนเนี่ยหมายความว่าทั้งทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจไอ้ว่าจะมีแรงกดแรงดันหรืออะไรมารอบทิศทุกทิศทุกทางทั้งหลับทั้งตื่นนั่งนอนอยืนเดินทนหมายความว่าเราต้องสู้สู้ในการสร้างความดีสร้างบุญสร้างบารมีให้มันให้มันครบถ้วนบริบูรณ์อย่าไปทอแท่หรือได้ฟังใครมาพูด ยุคนั้นแย่นี่ให้เหตุผลดูสมจริงสมจังน่าเชื่อถืออรไอยเพี้ยนมปซะแล้วไม่เอานะจ๊ะเราต้องเป็นตัวองเราเองเราต้องเป็นผู้นำก้องจะจะไปสู่เส้นทางแห่งความดีเนี่ยยา้เขานำเราเราต้องหัวเราะย่ะพยาม,มาอย่ายพยาม,มานหัวเราะยอะเรา